เจนนิสมาใครๆก็มา BB Smart Car ศูนย์รถยนต์มือสองอันดับหนึ่ง พอใจในคุณภาพยินดีรับซื้อคืนภายใน14วันเตมสมาก็ถูกใจใครมาก็เจอรถเมฝันที่ BB Smart Car